โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแนวทางการจัด deck เผ่าสองขาหรือว่ามาแบ่งปัน list deck ของผมนั่นแหละนะ ก็ deck นี้นะครับก็จะเป็น deck แนวแบบเน้นโจมตีคือแบบปิดชัวร์ๆเลยนะครับอ่ะมา master นะครับผมเลือกใช้เป็นทัสนะ เป็นทัสสเต็ปเน็กนะครับก็มี สอง ความสามารถนะมี skill ธรรมดาแล้วก็ท่าไม้ตายนะครับหรือ ultimate skill skill แรกบอกว่าเมื่อไดโนการ์ดที่เราควบคุมโจมตี จะเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย เป็นเวลาจนจบ turn ก็คือเมื่อเราเมื่อไดโนเสาร์เราตีนะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย เลยนะจนจบ turn แล้วก็อันนี้ท่าไม้ตายเนี่ยเราเรามาใช้เพราะมันมีท่าไม้ตายเลยนะก็คือท่าไม้ตายครับทัศนาคงกระพันอ่านผิดขออภัยนะหรือว่าทัศนาไม่รู้นะทัศนาหรือทัศนานี่แหละจ่าย ดี พี ห้านะครับผมสร้าง skill อมตะนะครับให้เผ่าสองขาที่เราควบคุมทุกใบเลยนะครับและเพิ่มพลังโจมตี ห้าร้อย โคตรเยอะนะครับไดโนการ์ดที่มี skill อมตะนะครับไดโนเอ้ยไม่ใช่ไดโนการ์ดที่มีสถานะอมตะนะครับจะไม่สามารถถูกทำลายได้ มันค่อนข้างปิดเกมชัวร์นะถ้าเราใช้ไม้ตายอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะจะใช้ Earthquake กับไดโนเราไม่ได้เอ้ยมันใช้ได้แต่ว่าไดโนเราจะไม่ตายนั่นเองนะครับแล้วก็ ไม่ออกจากสนามเอ้ยไม่ถูกทำลายอ่ะอย่างเช่น Negotiation of Light ก็เล่นงานไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะครับมันก็ดีแต่ว่า เราต้องระวังการ์ดบางใบนะอย่างเช่นทอร์นาโดเนี่ยอีกฝ่ายก็อาจจะขัดเราได้นะครับเพราะว่ามันพากลับขึ้นมือมันไม่ได้ทำลายไงครับก็ประมาณนั้น นะ อ่ามาดูที่ creature นะครับอ้าว commander เออดู commander ก่อนนะครับผมใช้เป็น commander นะใช้เป็นไจแกนโตแรปเตอร์นะตัวนี้ก็หาจากกล่องลิ้นได้เลย ความสามารถมันบอกว่าเมื่อการ์ดนี้อยู่ในสนามนะครับ นะเมื่อการ์ดอยู่ในสนามนะครับในสนามฝั่งเราถ้าในสนามฝั่งเรามีการ์ดที่มีคำว่า Raptor มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวมันเองนะครับ สองร้อยนะครับแล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกโจมตีนะเราสามารถจ่ายค่าไล่สามนะครับหาไดโนการ์ด Raptor นะครับจากกองมารับการโจมตีแทนได้ ใส่มาเป็น commander นะ เอามาทำ commander support แต่บางจังหวะก็อาจจะเอามันขึ้นมาในสนามก็ได้นะ โอเคเรามาดูที่โซนไดโนครับผม มาดูที่โซนที่ใส่เยอะที่สุดก็คือโซนสามใบผมใส่โอวิแรปเตอร์อันนี้ใส่สามใบเลยนะ มันบอกความสามารถนั่นก็คือถ้ามีมันอยู่ในสนามเนี่ย ดี พี ของเผ่าสองขาจะลดลงนะครับ ถ้าเรามีสามใบเวลาเราลงเผ่าสองขาเนี่ยจากมือเนี่ย ดี พี ก็จะลดสามนั่นเองมันช่วยให้เราตั้งบอร์ดได้ง่ายนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นกับดวงเลยนะว่าต้นเกมเราจะจั่วติดไหมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อายุเราใช้ทัศนะครับตัวนี้เก่ง ถ้าถ้ามันขึ้นมือแนะนำให้ให้ลงเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยฟาร์มบอร์ดได้ดี นะแล้วก็ลงไว้ที่ Defense Line นะอย่าไปไว้ Attack Line นะครับ ตัวต่อมาแบมบี้แรปเตอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยตั้งบอร์ดได้ดีนะ แบมบี้แรปเตอร์บอกว่า skill มันนะเอฟเฟกนะเมื่อลงมาในสนามนะครับ หาตัวมันเองนะฮะจากกองมาขึ้นมือได้นะครับจากนั้นสับกอง ก็มัน spam board ได้เราลงโอวีสองเราลงแบมบี้แบมบี้แบมบี้ฟรีอะไรแบบนี้ครับช่วย spam board ได้แต่ก็ระวังสเตนอปนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีสเตนอปก็คือจบเลยบอร์ดเราไปหมดเลยนะครับ อ่ะต่อมาครับ อันนี้เป็นโซนของพร้อมรบนะนะกอโกครับผมไอตัวเนี้ยมีความสามารถพร้อมรบนะ ลงมาแล้วเนี่ยมาสั่งใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อ creature ตกตกสุสานจากการต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย ถ้าเขาไปตีมัน เอ้ยถ้ามันไปตีเขาแล้วไดโนเขาตาย มันจะเพิ่ม สองร้อย หรือว่าเข้ามาตีมันแล้วไดโนเขาตาย มันก็จะเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ยิ่งตีมันก็ยิ่งบวก สองร้อย อ่ะ เราลงมาเนี่ยปั๊บ ลงกอโกเนี่ยตีมันก็เป็นพันห้าแล้วนะ เออ นะครับ อีกฝ่ายนี้ตกใจได้เลย เฮ้ย พลังพันห้าได้ไง อ๋อ master skill ครับผม บวก สองร้อย แล้วก็สามารถใช้ไม้ตายได้ด้วย ถ้าจะเอาชัวร์ๆนะ แต่ว่าใช้ตั้งแต่ตั้งแต่ turn ที่ ห้า นะครับ ต่อมาครับไคโอโรโฟซอรัสใบนี้ผมใส่ สาม ใบนะ ก็มีพร้อมรบอ่ามี skill พร้อมรบ แล้วก็สามารถจ่ายค่าได้ สาม นะครับ ลดพลังป้องกันของไดโนเป้าหมาย สามร้อย แล้วก็พลังโจมตี สามร้อย ได้นะ พร้อมรบก็คือ fast run นั่นแหละครับ มันคือคำเดียวกันไดโนพวกที่มันมีความสามารถพร้อมรบเนี่ย มันลงมาแล้วมันสั่งใช้งานได้เลย อืมนั่นแหละ อ่ะมาดูที่โซน สอง ใบนะ สองใบแรกครับแพ็คคีเซฟาโลซอรัสอันนี้ใส่ สอง ใบ ความสามารถแพ็คคีครับ ถ้ามันอยู่ attack line ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่สามารถโจมตีการ์ดใบอื่นได้นอกจากมัน เวลาเข้าช่วงตีอ่ะเขาเล็งได้แค่ตัวเดียวก็คือแพ็คคีเขาจะตีใส่ตัวอื่นไม่ได้ ก็เป็นการ์ดป้องกันที่ดีครับ ต่อมาครับแรมบิโอซอรัสอันนี้ใส่ สอง ใบนะ มันบอกว่าไม่ว่ามันจะอยู่อะไรใดก็ตามครับ ถ้าเผ่าสองขาตกเป็นเป้าหมายการโจมตี การ์ดใบนี้จะเข้ามารับการโจมตีแทนนะอืมแบมบีแรปเตอร์ไฟก็เหมือนความสามารถก็เหมือนแบมบีธรรมดาเลย ลงมาหาหาตัวมันเองจากกองขึ้นมือแค่นั้นแหละ เอามาใส่ spam board นั่นเองจะได้ลงได้เยอะๆนะครับอ่ามาดูโซนหนึ่งใบโซนนี้ก็ใส่มาค่อนข้างเยอะ ใบแรกอีกัวโนดอนก็ใส่มาหนึ่งใบครับ มันสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้นะ คือจ่ายค่าได้สองชุบชีวิตไดโนการ์ดในสุสานเข้าสนามได้ก็เหมือนฟอสซิล แล้วก็ถ้ามีเผ่าสองขามากกว่าหนึ่งใบเนี่ย มันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายจาก magic card นะครับ ต่อมาสยามโมซอรัส <laughs> นะครับ ก็เป็นการ์ดที่เอามาใช้เพิ่มพลังได้ดีนะ มันบอกว่าทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพิ่มพลังโจมตีตามค่า ดี พี ของการ์ดที่ทิ้งคูณ สอง แล้วก็ใช้ ซี ดี พี สั่งทำลายไดโนการ์ดเป้าหมายที่มีพลัง สองพัน แล้วก็ทำลายตัวมันเอง เหมือนในการ์ตูนที่ฟิลใช้อะนะครับจิแกนโนโตซอรัสอันนี้ใส่มาหนึ่งใบนะ มีความสามารถพร้อมรบนั่นเอง แล้วก็มันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายจาก skill จากไดโนที่พลังป้องกันพลังโจมตีน้อยกว่ามัน อันนี้ใส่ boost มาด้วยนะะลืมบอกเลยว่า deck นี้มี boost นะดาโกต้าแรปเตอร์อันนี้ใส่หนึ่งใบครับ ความสามารถถ้ามันตกสุสานเนี่ย เราค้นแรปเตอร์จากกองขึ้นมือได้ อืม ผมอ่านแค่อันเดียวนะ อันล่างไม่ได้ใช้นะไดโนเนคัสอันนี้ก็ใส่หนึ่งเมื่อลงมาในสนามสามารถค้น armor ของเผ่าสองขามาขึ้นมือได้ แล้วก็สามารถจ่ายค่าได้สามนะ สั่งให้ไดโนเป้าหมายหนึ่งใบติดสภาวะสับสนหนึ่ง turn โกลเด้นบาริโอนิกนะใส่มาหนึ่งใบครับ มันบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีมันจะโจมตีที่ค่า defense เท่านั้น ไม่ว่าเป้าหมายอยู่ใดๆก็ตาม ถ้านึกภาพไม่ออกเหมือนอะไรก็เหมือนชุดเกราะริวฮอนของเผ่าเขานั่นแหละครับมัทาเบราซอรัสอันนี้ใส่หนึ่งนะ มันบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานจากสนามนะครับ เอา magic เราขึ้นมือได้นะ แล้วก็สามารถเดี๋ยวนะโฟกล้องไม่โฟกัส สามารถจ่ายค่าร่ายสองนะทิ้ง magic หนึ่งใบแล้วก็จั่วสองได้เอามาเพิ่มมือได้นิกโตซอรัสอันนี้ skill มันบอกว่าทิ้งสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบลงตรงนี้จากมือได้แล้วก็สามารถสั่งให้ไดโนการ์ดหนึ่งใบติดสภาวะสับสนหนึ่ง turn ได้นะ แบบี้แรปเตอร์นะก็มีพร้อมรบนั่นเองใส่มาหนึ่งใบ สยามโมซอรัสอีสานเอนซิส <laughs> สยามโมไทแรนัสขออภัยครับผม ก็เป็นไดโนการ์ดที่พลังมันเยอะมากแล้วก็มี skill บอกว่าโจมตีสูงสุดเวลามันโจมตีเราสามารถเอาพลังตั้งต้นของมันนะคูณสองหรือว่าบวกกันสองครั้งพันห้าบวกพันห้าก็เป็นสามพัน เออ ดี พี สี่ตีสามพันนะคิดดูนะครับแต่ว่าเมื่อใช้ skill มันเสร็จมันก็จะตายนั่นเองนะมาจุงกาซอรัสก็ใส่มาหนึ่งใบครับเอามาจั่วเมื่อมันตีเสร็จนะเราจะได้จั่วแล้วก็สามารถจ่ายค่าร่ายสามสั่งให้ไดโนการ์ดหนึ่งใบใน attack line ติดสภาวะสับสนหนึ่ง turn ครับซิโรไฟซีดก็เหมือนดังเคิลออสเตียสของเผ่าน้ำเลยก็คือลงปั๊บเรียกเผ่าสองขาที่ค่าร่ายไม่เกินสามเข้าสนามได้อูราโนลงมาเพื่อทำลาย magic ความสามารถมีแค่นั้นแหละอันนี้ใส่มาทำไมใส่มาจัดการพวกเผ่ามีเขานะครับที่มันชอบวาง Plain Field หรือว่าการ์ดกันเวททั้งหลายแหละแล้วก็ลงอูราโนระเบิดทิ้งได้เลย นะ อ่ะต่อมาครับเรามาดูที่โซนอะไรโซนชุดเกราะ ผมใส่วูทอแฟงมาหนึ่งใบนะ ก็เพิ่มพลังโจมตีให้ไดโนการ์ดที่สวมใส่เนี่ยสามร้อยห้าสิบแล้วก็ เอ่อสามารถ สามารถจ่ายค่าร่ายสี่นะ นำการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นมือได้แล้วก็ต่อต่อมาครับ อะไรนี่ Helmet of Doom นะไดโนการ์ดที่สวมใส่เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพัน แล้วก็ defense ร้อยหนึ่งแล้วก็ Flashing Light Suit ไดโนการ์ดที่สวมใส่เพิ่มพลังโจมตีสองร้อยแล้วก็จั่วได้เลย สวมและสวมเสร็จแล้วก็จั่ว Mega T-Rex Suit นะใส่มาหนึ่งใบครับ เพิ่มพลังโจมตีให้ไดโนการ์ด หนึ่งพัน นะแล้วก็พลังป้องกัน หนึ่งพัน มันไม่ใช่เพิ่มพลังป้องกัน หนึ่งพัน นะมันเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย นะมันมีตรงหลอดนี้ด้วยนะครับแล้วก็การ์ดที่สวมใส่จะไม่ออกจากสนามนะครับผม จะไม่สามารถกลับถูกกลับขึ้นมือจากสนามได้นะ อันนี้ก็ใส่ใส่หนึ่งครับมาดูที่ action card อันนี้ผมจะไปไวๆนะครับเนื่องจากท่านผู้ชมน่าจะดูแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นการ์ดสามัญซะส่วนใหญ่ว่าแต่ละใบมันทำอะไรได้บางใบผมก็จะข้ามนะเพราะว่าคลิปมันจะยาว Call of Tyrant อันนี้ก็ใส่หนึ่งคือทิ้งการ์ดหนึ่งใบค้นไดโนการ์ดที่เป็นสายพันธุ์ของทีเล็กอ่ะไม่ว่าจะเป็นสยามโมไทแรนัสนะใน deck หรือว่ากอโกอ่ะ พอทิ้งปั๊บใช่ไหมค้นแล้วก็เอาลงสนามเลยแล้วก็ได้พร้อมรบหรือได้ fast run นั่นแหละ Defensive Mirror อันนี้ใส่มาเปลี่ยนเป้าหมาย magic นะ Black Hole ก็อันนี้ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับเพราะว่าเห็นกันบ่อยแล้วแหละนะในงานแข่ง นะครับฟอสซิลก็ชุบชีวิตไดโนนะครับ Disintegrate ก็ทำลาย magic ที่ ดี พี ไม่เกินสามได้ Alkaloid Toxic ก็ไว้ยกเลิกการโจมตีครับเวลาเขาตีมาเนี่ยเราไล่ Alkaloid Toxic เลย มันบอกว่าไดโนเผ่าที่เลือกเนี่ยจะไม่โดนตีจนจบ turn เราไล่ไว้ก่อนก็ได้นะนะครับ ไม่ต้องรอเขาตีก็ได้เราไล่ดักไว้ก่อนก็ได้ Alkaloid Toxic ไว้นะเขาก็จะตีไม่ได้นั่นเอง หรือจะใช้เคาน์เตอร์ก็ได้หมดนะ Volcano Gas ใส่สองครับ ชาร์จใส่หนึ่งครับ Claw of Collision Proud of Collision นะ มันบอกว่าไดโนการ์ดเผ่าสองขาทุกใบที่เราควบคุมเนี่ย เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยนะใส่มา แจกพลังทั้งสนาม Steel Creature ครับหนึ่งใบครับผม Negotiation of Light ก็สองใบครับ Blood Out ก็หนึ่งใบครับ Earthquake นะครับ ระเบิดตัวที่ตีหนึ่งตัวนะครับทำลายตัวที่โจมตีหนึ่งตัว อืม แล้วก็ Thunderbolt ก็เอาไว้ยกเลิก Action Card ครับ ที่เขากำลังไล่นะ ก็ทอร์นาโดสองใบแล้วก็ Temple Invade อันนี้ก็ใส่มาแก้คอยาวนั่นแหละ ไม่ให้เขาชุบชีวิตนะ อืม deck นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะ อืม มันเล่นไม่ยากครับ deck นี้ก็คือเราเน้นแบบตั้งบอร์ด ถ้าเราได้โอวีเราเน้นตั้งบอร์ดให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ พอเราได้ตัวใหญ่ๆเนี่ย พอเข้า turn ที่ห้าเนี่ยเราก็ใช้ไม้ตายทัดเลย จ่าย ดี พี ห้า สร้าง skill อมตะ แล้วเราก็เริ่มบุกๆได้เลย ก็ปิดเกมค่อนข้างชัวร์นะครับ ถ้าจะเอาชัวร์ๆผมแนะนำให้มี Thunderbolt ไว้ในมือด้วยนะครับ ก่อนที่จะใช้ skill ทัด เพราะว่าเผื่ออีกฝ่ายเขามีทอร์นาโดอะไรแบบนี้ยกไดโนเรา เราก็สามารถ Thunderbolt สวนทัดนะมันกันการถูกทำลายนะครับ ก็พวก Earthquake พวก Blood Out อะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าถ้าแบบเราไปเทียบพลังไปตีกันแล้วมันเทียบพลังเราแพ้ไดโนเราก็ไม่ตายนะว่าไม่ถูกทำลายอยู่ดี ก็เก่งนะ แต่ว่าต้องเลือกจังหวะดีๆนะครับ เวลาเราใช้ไม้ตาย เพราะว่าไม้ตายเนี่ยมันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแต่ก่อนอ่ะ มันใช้กี่รอบก็ได้ใช่ไหมล่ะ ต้องวนมาที่ turn ที่ห้า แต่ตัวเนี้ยแอดมินเขาได้ทำการแก้ใหม่แล้วนะ ก็ลดความเก่งลงไปเยอะนะ ทัดนี่เก่งนะ อืม ตัวสำคัญสำคัญใน deck ก็ที่ต้องมีนะ ที่แนะนำนะก็คือ Oviraptor คือต้องมีใน deck อย่างน้อยสักสองใบก็ได้นะครับ แล้วก็พวกกอโกอะไรแบบเนี้ย ผมแนะนำให้มีมากกอโกนะครับ มันเป็นตัวแบบตัวเก่งของ deck key หลักของ deck เลยก็ว่าได้นะสำหรับวันนี้นะครับชช่องโกโก้ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ